สมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน มีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งชื่อนายจิตตหัตถ์ มีอาชีพเลี้ยงวัวหรือที่เรียกว่านายโคบาล วันหนึ่งวัวตัวผู้ของแกหายออกไปจากฝูงหายเข้าไปในป่า นายจิตตหัตถ์คนนี้ก็ติดตามวัวเข้าไปในป่าเที่ยวหาอยู่จนกระทั่งได้พบวัวเมื่อตอนใกล้จะเที่ยงแล้ว ก็ไล่วัวตัวนั้นกลับเข้าไปในฝูง ตอนนั้นเวลาใกล้เที่ยงแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยก็รู้สึกหิวเป็นกำลังก็เห็นว่ามาใกล้วิหารของพระภิกษุแล้ว ก็คิดว่าเอ๊ะในวัดคงจะมีอาหารอะไรสักอย่าง จะเข้าไปขอพระ นายจิตตหัตถ์ก็ไล่ฝูงวัวเข้าฝูงแล้วก็เข้าไปที่วัดไปถึงก็ไปยกมือไหว้พระภิกษุ ตอนนั้นอาหารที่เหลือจากพระภิกษุฉันในตอนเช้านี่ยังเหลืออยู่เยอะ พระท่านเห็นว่าคนเลี้ยงโคคนนี้คงจะกำลังหิวจัดก็เลยบอกว่าเอาโยม กินอาหารตามสบายเถอะ นายจิตตหัตถ์ก็เลยล้างมืออ่า ปกติ ธรรมดาแกเปิบเข้าปากเลยไม่นิยมใช้ช้อนใช้ส้อมใช้ตะเกียบหรือว่าอุปกรณ์อะไรล่ะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อใช้มืออย่างเดียวก็ต้องล้างมือก่อน เสร็จแล้วแกก็จัดการกับอาหารพวกนั้นอย่างหิวโหย พอกินอาหารอิ่มหมีพีมันดีแล้วนายจิตตหัตถ์ก็ถามพระภิกษุเหล่านั้นว่า เออ วันนี้พระคุณเจ้าไปบิณฑบาตที่ไหนได้ กับข้าวมาเยอะแยะหมด พระท่านก็บอกว่า วันนี้ ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตหรอกโยมวันนี้มีคนเข้ามาเลี้ยงพระ พอได้ทราบอย่างนั้นนายจิตตหัตถ์ก็คิดในใจว่าเอ๊ะพระภิกษุเหล่านี้อยู่กินกันอย่างสุขสบาย มีอาหารดีๆมากมายฉันทุกวันไม่เหมือนเรา ทำงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันยังไม่สามารถจะหาอาหารดีๆอย่างนี้กินได้เลยสักมื้อหนึ่ง เออบวชเป็นพระนี่ดีนะ อยู่ๆก็มีคนเอาอาหารมาให้ถึงวัด แล้วเราจะเป็นฆราวาสต่อไปทำไมสู้มาบวชเป็นพระแบบนี้ไม่ดีกว่าหรือ คิดได้อย่างนั้นนายจิตตหัตถ์ก็เข้าไปกราบพระภิกษุผู้เป็นเถระรูปหนึ่งก็ขอให้บวชให้ พระภิกษุรูปนั้นท่านก็บอกว่าเอาดีแล้วโยมแล้วก็จัดการทำพิธีอุปสมบทให้กับนายจิตตหัตถ์ ครั้นบวชแล้ว พระจิตตหัตถ์ได้ฉันอาหารดีๆไม่นานร่างกายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ก่อนนี่ผอมกงโก้จ้ะ แต่พอมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแล้วก็กลับรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตในเพศบรรพชิตขี้เกียจจะออกไปเที่ยวบิณฑบาตอีก ก็ตัดสินใจลาสิกขาออกไปครองเพศฆราวาสต่อ แต่พอลาสิกขาออกมาทำงานทำการอย่างเก่าได้ไม่นานร่างกายที่เคยอ้วนท้วนเมื่อครั้งบวชเป็นพระก็ผ่ายผอมซูบซีดลงไปอีก เมื่อเป็นอย่างนี้ในจิตตหัตถ์ก็เริ่มคิดถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตอีกก็ตัดสินใจกลับไปบวชอีกครั้ง บวชไปได้ไม่เท่าไหร่ร่างกายก็อ้วนสมบูรณ์ขึ้นมาอีกก็เบื่ออีก ลาสิกขาออกไปเป็นฆราวาส กลับออกไปเป็นฆราวาสได้ไม่เท่าไหร่ก็ผอมเหนื่อย นึกถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตก็กลับไปบวชอีก ในจิตตหัตถ์บวชบวชศึกศึกอยู่อย่างนี้จนถึงหกครั้ง ต่อมาหลังจากที่ในจิตตหัตถ์ลาสิกขาออกไปครั้งที่หกนี่ วันหนึ่งเขากลับจากทำงานในนาก็แบกไถแบกคราดกลับมาบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยเป็นกำลัง และคิดว่าจะกลับไปบวชอีกสักที พอถึงบ้านก็วางไถวางคราดไว้หน้าบ้านแล้วเข้าไปในบ้านหมายจะเข้าไปเอาจีวรที่เก็บเอาไว้นะ จะเอาไปทำการบวชอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ในจิตตหัตถ์เข้าไปในห้องก็เห็นภรรยาตอนนั้นกำลังตั้งครรภ์นอนท้องป่องเนี่ย นอนหลับน้ำลายไหลยืดกรนเสียงดังครืดคราดครืดคราดอย่างกับแม่หมู ร่างกายที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าในจิตตหัตถ์ตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับซากศพที่ผุพองน่าเกลียดน่าขยะแขยง ในจิตตหัตถ์ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้อารมณ์ว่าเออสังขารเหล่านี้ไม่เที่ยงหนอเราเที่ยวบวชบวชศึกศึกอยู่ ก็เพราะว่าผูกติดในสังขารรูปร่างนี่เอง คิดได้อย่างนี้แล้วในจิตตหัตถ์ก็เข้าไปหยิบจีวรแล้วก็เคียนเอวเดินออกจากบ้านไป หมายจะไปบวชในสำนักเดิม ตอนนั้นแม่ยายของเขาซึ่งอยู่บ้านติดกันเห็นนายจิตตหัตถ์เอาจีวรคาดเอวเดินลงจากบ้านไปก็เกิดความสงสัยว่าไอ้เจ้านี่มันจะไปไหนอีกก็เพิ่งกลับมาจากท้องนาตะกี้เนี่ย ก็เข้าไปดูลูกสาวในห้องเห็นลูกสาวกำลังนอนหลับน้ำลายไหลยืดอยู่ก็คิดว่าเอ๊ะที่ลูกเขยออกจากบ้านไปก็คงจะเห็นความน่าทุเรศของลูกสาวนี่เกิดความรำคาญก็ได้ทิ้งไปเสีย ก็เลยทุบลูกสาวแรงๆอ่า อีตัวดีที่มามัวนอนหลับเป็นแม่หมูอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วผัวเองเขารำคาญเขาทิ้งเองไปแล้ว ลูกสาวตื่นนอนงัวเงียงัวเงียก็ถามแม่อะไรแม่เกิดอะไรขึ้นฮะอะไร แม่ก็บอกผัวเองเขาเอาจีวรเดินหายไปจากบ้านแล้วคงจะทิ้งเองอีกแล้วเพราะเขารำคาญอย่างเงี้ย ลูกสาวก็ล้มลงนอนต่อโอ้โธ่เฮ้ยนึกว่าเรื่องอะไรแม่ไม่ต้องตกใจ หมอนี่ไปบวชไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวกลับมาแม่ ที่นางบอกแม่อย่างนี้เพราะมั่นใจในจิตตหัตถ์สามี คงไปบวชอีกพอบวชอีกก็สึกอีกนะ ออกมาหานางอีกเหมือนเคยเพราะว่าทำอย่างนี้มาแล้วตั้งหกครั้งแล้ว ฝ่ายในจิตตหัตถ์ไปถึงวัดแล้วก็เข้าไปหาพระเถระที่เคยบวชให้ ไปเรียนท่านว่าจะขอบวชอีกครั้งหนึ่ง พระเถระท่านนั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายในความโลเลของนายจิตตหัตถ์เต็มทีแล้ว ท่านก็บอกว่า เอออาตมาไม่สามารถจะบวชให้โยมได้อีกแล้วนะ ความเป็นสมณะนี่ไม่มีอยู่ในตัวโยมหรอก หัวของโยมไม่ต่างอะไรกับหินลับมีดโกนนะอ่าโกนแล้วโกนอีกอยู่อย่างนั้นน่ะ ขี้เกียจละไม่เอาละ นายจิตตหัตถ์ก็อ้อนวอนโถอาจารย์ครับ ได้โปรดอนุเคราะห์อีกทีเดียวครับ พระเถระรูปนั้นก็จำใจต้องบวชให้นายจิตตหัตถ์อีกครั้งด้วยความเกรงใจว่าเคยอุปการะกันมาก่อน แต่เที่ยวนี้บวชแล้วพระจิตตหัตถ์ก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ประกอบกับที่ได้อารมณ์วิปัสสนามาเมื่อตอนเห็นเมียนอนหลับเนี่ย หลังจากบวชเพียงสามวันนี่สำเร็จอรหันต์ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าในพระจิตตหัตถ์นี่ สำเร็จพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลายภายในวัดเห็นว่าครั้งนี้เอ๊ะบวชอยู่นานกว่าทุกครั้งก็เลยถามว่าอ้าวท่านจิตตหัตถ์ ได้เวลาแล้วนี่ ชักช้าอยู่ทำไมได้เวลาสึกแล้วไม่ใช่เหรอ เอาเตรียมตัวได้แล้ว พระจิตตหัตถ์ก็บอกว่าครั้งกระโน้นที่ผมลาสิกขาออกไปก็เพราะว่า ยังมีความเกี่ยวข้องในจิตใจแต่บัดนี้ความเกี่ยวข้องต่างๆนี่ผมตัดได้หมดแล้วครับกระผมจะไม่ลาสิกขาออกไปอีกแล้ว พระภิกษุได้ยินอย่างนั้นก็คิดว่าพระจิตตหัตถ์พูดโกหกทั้งที่ในจิตใจยังไม่สามารถจะตัดความเกี่ยวข้องผูกพันในฆราวาสได้ แต่กลับมาพูดว่าตัดได้แล้ว ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าทูลพระองค์ถึงความประพฤติอันไม่สมควรของพระจิตตหัตถ์ เพราะคิดว่าพระจิตตหัตถ์นี่กล่าวโกหกนะ พระพุทธองค์รู้แจ้งในเรื่องนี้ดีก็ตรัสตอบภิกษุทั้งหลายบอกว่า จิตตหัตถ์เขาไม่กล่าวโกหกอย่างที่พวกเธอเข้าใจหรอก ตอนนี้นะเขาตัดความเกี่ยวข้องต่างๆได้แล้วจริงๆบัดนี้เขาสำเร็จอรหันต์แล้วทั้งนี้ก็เพราะว่า เมื่อก่อนนะจิตใจของเขายังไม่มั่นคงไม่รู้พระสัทธรรมถึงได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนั้น แต่บัดนี้เขาสามารถละบุญละบาปทั้งปวงได้แล้ว ต่อมาวันหนึ่งพระภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันในธรรมสภาว่า ขึ้นชื่อว่ากิเลสเนี่ยเป็นของหยาบจริงๆหนอ กุลบุตรที่ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งความเป็นอรหันต์นี่ยังถูกกิเลสทำให้มัวหมอง จนถึงก็ต้องเที่ยวบวชบวชศึกๆอยู่ถึงเจ็ดครั้งกว่าที่จะได้บรรลุอรหันต์ ครั้งนั้นพอดีได้เวลาพุทธเจ้าเสด็จไปธรรมสภา พระองค์เสด็จไปถึงประทับนั่งเป็นที่เรียบร้อยเห็นพระภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนา อยู่ก่อนแล้วพระองค์ก็ตรัสถามว่าพวกเธอกำลังสนทนากันเรื่องอะไร ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลเรื่องที่กำลังสนทนาให้พระองค์ทราบคือเรื่องของพระจิตตหัตถ์ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย จริงอย่างที่พวกเธอพูดกันนั่นแหละกิเลสนั้นมันเป็นของหยาบจริงๆถ้ากิเลสทั้งหลายมีรูปร่างจนใครก็สามารถเก็บบรรจุไว้ในภาชนะอะไรได้ จักรวาลนี้แคบเกินไปสำหรับใช้เป็นที่บรรจุกิเลสเหล่านั้น กิเลสเหล่านี้ทำให้คนที่ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ย่อมมัวหมองได้ ขนาดเราเองเนี่ย เราก็เคยมัวหมองมาแล้ว เราเองก็เคยอาศัยข้าวฟ่างและลูกเดือยเพียงครึ่งทนานกับจอบเล่มหนึ่งทำให้ต้องบวชบวชศึกศึกอยู่ถึงหกครั้งเหมือนกัน ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลว่าเมื่อไรพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าเมื่อครั้งที่เราถือชาติเป็นนายกุฏฐาลบัณฑิต ภิกษุเหล่านั้นก็อยากจะทราบเรื่องราว เมื่อครั้งที่พระองค์ เกิดเป็นกุฏฐาลบัณฑิตก็ทูลขอให้พระองค์ทรงเล่าให้ฟัง พุทธองค์ก็ทรงเล่าให้ฟังว่าในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อกุฏฐาลบัณฑิต บวชเป็นนักบวชอยู่ในป่าหิมวันแปดเดือน เมื่อถึงฤดูฝนพื้นดินก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนก็คิดว่า เอที่บ้านเรานี่มีข้าวฟ่างกับลูกเดือยอยู่ครึ่งทนานมีจอบอยู่เล่มหนึ่ง บัดนี้แผ่นดินก็ชุ่มฝนเหมาะที่จะปลูกพืชผักข้าวฟ่างลูกเดือย ถ้าเก็บไว้เฉยๆจะเน่าเสียเปล่าอยากนั้นเลยควรจะสึกออกไปปลูกข้าวฟ่างกับลูกเดือยก่อนดีกว่า เมื่อคิดได้ดังนั้นกุฏฐาลบัณฑิตก็สึกออกมากลับมาบ้านเอาจอบนี่ไปพรวนดิน ทำแปลงปลูกข้าวฟ่างลูกเดือยพอปลูกเสร็จแล้วก็เอาจอบไปเก็บไว้ที่บ้านอย่างเก่า อ่า และเมื่อข้าวฟ่างกับลูกเดือยเติบโตจนเก็บเกี่ยวผลได้ก็จัดการเก็บเกี่ยวแล้วก็แบ่งเมล็ดข้าวฟ่างลูกเดือยเก็บไว้ทำพันธุ์ครึ่งทนาน ส่วนที่เหลือก็ใช้กินจนหมดพอกินหมดแล้วก็คิดว่า เราจะไปบวชอีกแปดเดือนดีกว่าว่าแล้วก็ไปบวชอีกแปดเดือน พอฝนชุ่มก็สึกออกมาปลูกข้าวฟ่างลูกเดือยอีก พอเสร็จกิจในไร่ในนาก็เก็บจอบอ่าแล้วก็กลับไปบวชอีกแปดเดือน พอแผ่นดินชุ่มฝนก็สึกออกมาอีกบวชบวชศึกศึกอยู่อย่างนี้ถึงหกครั้ง ต่อมาในกุฏาลบัณฑิตก็คิดได้ว่าเอ๊ะเพราะข้าวฟ่างและลูกเดือยครึ่งทนานแล้วก็ไอ้จอบเล่มนี้ทีเดียวที่ทำให้เราต้องบวชบวชศึกศึกอยู่ถึงหกครั้ง อยากระนั้นเลยเดี๋ยวเราเอาข้าวฟ่างกับลูกเดือยกับจอบไปทิ้งซะดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปผูกพันกับมันอีก คิดได้อย่างนั้นกุฏาลบัณฑิตก็จัดการเอาจอบเล่มนั้นแล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างพร้อมกับเม็ดลูกเดือยครึ่งทนานใส่ห่อไป หมายจะเอาไปทิ้งที่ริมแม่น้ำคงคา แต่เมื่อไปถึงแม่น้ำคงคาก็คิดว่า เอถ้าเราทิ้งลงไปในแม่น้ำ คราวหลังถ้าเราเกิดคิดอยากจะปลูกอีกเราก็จะมางมจอบอ่างมพืชพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทิ้งมันไปยังที่ที่เราไม่สามารถจะหาคืนมาได้อีกต่อไป คิดได้อย่างนี้ในกุฏาลบัณฑิตก็จัดการเอาจอบกับเมล็ดข้าวฟ่างและลูกเดือยทั้งหมดห่อเข้าด้วยกัน ผูกเศษผ้า หลับตาแขว่งห่อผ้านั้นเหนือหัวหมุนฟับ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 แล้วปล่อยไปเลยอ่า โดยไม่ลืมตาดูเพราะเกรงจะเห็นที่ตกแล้วจะจำได้ พอทิ้งจอบและข้าวฟ่างกับลูกเดือยเหล่านั้นไปได้แล้วนายกุฏาลบัณฑิตก็ร้องออกมาด้วยความดีใจว่า เราชนะแล้วเราชนะแล้ว พอดีตอนนั้นพระราชากรุงพาราณสีจัดทัพไปปราบโจรผู้ร้าย ได้รับชัยชนะกลับมาก็รับสั่งให้ตั้งค่ายพักที่ริมแม่น้ำคงคา ตอนนั้นพอดีพระราชาเสด็จลงไป สงน้ำในแม่น้ำคงคาได้ยินเสียงร้องตะโกนในกุฏาลบัณฑิตว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว ก็เกิดความสงสัยก็เสด็จขึ้นมาที่ ในกุฏาลบัณฑิตยืนอยู่ ไปถึงก็ตรัสว่าเราน่ะเป็นพระราชา ยกทัพไปปราบศัตรูได้ราบคาบเป็นอันมากแล้วยังไม่ร้องตะโกนบอกใครว่าชนะแล้ว แล้วเจ้าที่ชนะอะไรกันนักหนาถึงได้มาร้องตะโกนบอกใครต่อใครลั่นแม่น้ำไปหมดอย่างนี้ ในกุฏาลบัณฑิตก็ทูลว่าการที่พระองค์เสด็จนำทหารไปปราบพวกโจรจนราบคาบนั้นถือได้ว่า พระองค์ชนะเพียงโจรภายนอกแต่ข้าพระองค์เนี่ยได้ชนะโจรคือกิเลสภายในในร่างกายของข้าพระองค์เอง จึงถือได้ว่าชนะภายในอันการชนะกิเลสนั้นเป็นการชนะที่เด็ดขาด แต่การชนะศัตรูภายนอกเนี่ยยังไม่ถือเป็นการชนะเด็ดขาดเพราะว่าสักวันศัตรูอาจจะชนะเรากลับบ้าง อ่าฉะนั้นการชนะภายในเนี่ยจึงเป็นการชนะที่ดีที่สุดนะ ในกุฏาลบัณฑิตก็บอกอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มองไปยังแม่น้ำคงคา อ่า เพ่งกสิณไปในน้ำให้บังเกิด เป็นอารมณ์ แล้วก็ได้บรรลุคุณวิเศษ ฝ่ายพระราชาได้ สดับคำพูดของ นายกุฏาลบัณฑิตก็เกิดเลื่อมใสศรัทธา ยกมือไหว้แล้วก็ขอบวชพร้อมกับกองกำลังทหารด้วยพระราชาพร้อมกับทหารทั้งหมดที่ไปตั้งค่ายอยู่ที่นั้น ไปบวชในสำนักของมหาบุรุษกุฏาลบัณฑิตละทิ้งเมืองนั้นร้างว่างผู้คนพระราชาเมืองใกล้ๆทรงทราบว่าพระราชาเมืองพาราณสีทรงบวชเสร็จแล้วก็จัดทัพมาหมายจะยึดราชสมบัติเอาเป็นเมืองขึ้น แต่เมื่อมาถึงเมืองพาราณสี เมืองที่มั่งคั่งรุ่งเรืองกลับว่างเปล่า ก็ทรงดำริว่าพระราชาเมืองนี้ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติและเมืองอันรุ่งเรืองปานนี้ไปบวชแสดงว่าการบวชไม่ใช่ของต่ำ เราก็ควรจะบวชด้วย แล้วก็เข้าขอบวชในสำนักของมหาบุรุษกุฏาลบัณฑิตพร้อมกับทหารทั้งหมดที่ยกทัพมา ครั้นพระองค์ทรงเล่าอดีตนิทานนั้นจบแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษกุฏาลบัณฑิตซึ่งบวชแล้วบวชเล่าถึงหกครั้งในครั้งนั้นก็คือเราในบัดนี้นั่นเอง มีเศรษฐีคนหนึ่งครับ นอกจากจะมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลแล้ว ยังเป็นคนใจบุญสุนทานเปี่ยมด้วยจิตเมตตากรุณาเป็นที่สุดอ่าถ้าอย่างนี้น่ารวยน่าเป็นเศรษฐีเพราะรวยแล้วดีนะเป็นคนใจดี วันหนึ่งขณะกำลังเดินไปตลาดท่านเศรษฐีก็ไปเห็นตะภาพน้ำตัวหนึ่งถูกจับมาขาย มันได้รับบาดเจ็บอยู่ท่านเศรษฐีก็รู้สึกสงสารจับใจก็เข้าไปขอซื้อ คนขายรู้ว่าท่านเศรษฐีเป็นคนมีจิตเมตตาชอบซื้อสัตว์ไปปล่อยเพราะฉะนั้นก็เรียกราคาตะภาพน้ำสูงถึงยี่สิบเท่า ตามวิสัยของคนเห็นแก่ตัว แต่ว่าท่านเศรษฐีไม่ต่อรองราคาแม้แต่บาทเดียว พอกลับถึงบ้านท่านเศรษฐีก็เอาตะภาพลงในอ่างน้ำที่สะอาด แล้วค่อยๆเช็ดถูเอาคราบดินโคลนออกจนหมด จากนั้นก็นำยาสมุนไพรมาชโลมบาดแผลจนทั่ว ด้วยการเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมา ตะภาพตัวนี้ก็หายเป็นปกติท่านเศรษฐีก็เลยนำไปปล่อยลงในแม่น้ำ แล้วก็ยืนมองตะภาพที่ค่อยๆว่ายจนกระทั่งลับสายตาไป หลายเดือนผ่านไปกลางดึกคืนหนึ่งท่านเศรษฐีสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงขลุกขลักดังที่หน้าประตู เปิดประตูออกไปดูก็พบว่าที่แท้เป็นตะภาพน้ำที่ท่านเคยช่วยชีวิตไว้ แต่ที่ยิ่งอัศจรรย์กว่านั้นก็คือตะภาพน้ำนะพูดภาษาคนได้ก็บอกกับเศรษฐีบอกว่า ท่านผู้มีพระคุณครับ ตอนที่ชีวิตของข้าพเจ้าตกอยู่ในอันตรายท่านได้ช่วยเอาไว้ พระคุณของท่านในใหญ่หลวงเหลือเกินข้าพเจ้าเป็นเพียงแค่สัตว์น้ำธรรมดาตัวหนึ่งไม่มีสิ่งใดมาตอบแทนท่านรู้สึกละอายใจจริงๆแต่ว่าชีวิตที่อยู่กับน้ำมาตั้งแต่เกิดเนี่ยทำให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวของน้ำข้าพเจ้าก็อยากจะแจ้งให้ท่านเศรษฐีทราบว่าอีกไม่นานครับน้ำเหนือจะไหลบ่าลงมาอย่างรุนแรงขอให้ท่านสั่งเตรียมเรือเพื่อขนสัมภาระข้าวของที่จำเป็นซะโดยเร็ว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วชีวิตของนายท่านอาจจะเป็นอันตรายได้ ท่านเศรษฐีก็ขอบคุณตะภาพน้ำเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่จะลากลับในตะภาพน้ำก็สัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งในยามที่ภัยมาถึง ครั้นเช้ารุ่งขึ้นท่านเศรษฐีก็เดินทางไปเข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลเรื่องอุทกภัยที่เกิดขึ้นกับพระราชา เนื่องด้วยตลอดชีวิตที่ผ่านมาต่างรู้กันดีว่าท่านเศรษฐีเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณธรรม มีจิตใจโอบอ้อมอารียากที่จะหาใครเหมือน เหตุนี้องค์พระราชาก็ทรงเชื่อถือคำกราบทูลของท่าน แล้วก็ตรัสสั่งให้ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมเพื่อจะรับมือกับภัยน้ำเหนือที่จะเกิดขึ้น อีกไม่กี่วันต่อมา ขณะที่น้ำเหนือซึ่งมีปริมาณมหาศาลกำลังไหลบ่าท่วมบ้านเรือนและไร่นาลงมาเรื่อยๆตะภาพน้ำก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งตามสัญญา เสร็จแล้วก็บอกว่าน้ำเหนือจวนจะมาถึงแล้วนายท่านรีบขึ้นเรือแล้วก็ตามข้าพเจ้ามาโดยเร็วเถอะเดี๋ยวจะพาท่านไปยังในที่ปลอดภัย ท่านเศรษฐีก็ปฏิบัติตามอย่างไม่รีรอ เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวน้ำเหนือก็ไหลบ่าท่วมท้นเป็นบริเวณกว้าง เรือของท่านเศรษฐีถูกกระแสน้ำซัดลอยไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่เรือกำลังไหลไปไม่หยุดนะท่านเศรษฐีก็อยู่ในเรืออย่างปลอดภัย แต่พอมองไปข้างหลังก็เห็นงูตัวหนึ่งถูกน้ำซัดจนอ่อนแรงเต็มทีจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้ว ท่านเศรษฐีก็เลยใช้ไม้พายวักเอางูขึ้นมาไว้บนเรือด้วยด้วยความสงสาร ต่อมาก็ยังได้ช่วยสุนัขจิ้งจอกที่กำลังจะจมน้ำอีกตัวหนึ่ง แล้วกระทั่งท้ายที่สุดท่านเศรษฐี เห็นคนคนหนึ่งกำลังลอยคอไปตามกระแสน้ำก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่คราวนี้ตะภาพน้ำร้องห้ามท่านเศรษฐีอย่าไปช่วยเลย มีคนไม่น้อยละที่อ้างตัวเป็นนักบุญแต่ที่จริงคือปีศาจ คนที่ท่านเห็นว่ายน้ำอยู่เนี่ยเป็นพวกปากอย่างใจอย่าง เนรคุณผู้ที่มีพระคุณจิตใจไร้คุณธรรมท่านอย่าได้ช่วยเขาเป็นอันขาดนะท่านเศรษฐีนะ แต่ท่านเศรษฐีก็กลับบอกเออคำพูดของเจ้าก็มีเหตุมีผล แต่ที่ผ่านมานี่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย เราก็ยินดีช่วยเหลือทั้งหมดนี่ขนาดสัตว์เดรัจฉานเรายังช่วยเขา แล้วคราวนี้คนกำลังจะจมน้ำตายอยู่ต่อหน้าแล้ว ข้าจะไม่ช่วยเขาได้ยังไงอ่ะ ในที่สุดท่านเศรษฐีก็ช่วยคนคนนั้นขึ้นเรือมา ตะภาพน้ำก็ได้แต่ถอนหายใจ เสร็จแล้วก็รำพึง บอกว่าอืมคนใจบุญเนาะคนใจบุญไม่เคยจะคิดเรื่องเลวร้ายของคนอื่นเลยจริงๆหลายวันผ่านไปเหตุการณ์เลวร้ายก็สงบลงเรือลอยมาถึงที่ปลอดภัยตะภาพน้ำก็ขอลาจากไปทั้งงูสุนัขจิ้งจอกและคนต่างก็แยกย้ายกันไป สำหรับสุนัขจิ้งจอกนี่มันพบถ้ำเล็กๆซึ่งมันสามารถก็จะอาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัย อยู่มาวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกก็ได้พบว่าลึกเข้าไปในถ้ำนะมีไหโบราณ ที่บรรจุเหรียญทองคำเอาไว้จนเต็มมันก็ดีใจมากแล้วก็ไม่รอช้าละ สุนัขจิ้งจอกก็รีบวิ่งออกไปตามหาท่านเศรษฐีจนพบ เสร็จแล้วมันก็บอกว่าเออข้าพเจ้าพบไหทองคำที่คนโบราณเขาซ่อนไว้ในถ้ำเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณที่ท่านได้ช่วยชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายินดีมอบทองคำทั้งหมดให้ท่าน อันที่จริงแล้วท่านเศรษฐีไม่มีใจอยากจะได้ทองคำเหล่านี้หรอก เพราะว่ารวยอยู่แล้วแต่เมื่อไตร่ตรองดูแล้วเห็นว่าในภาวะการหลัง จากที่เหตุการณ์ ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยผู้คนก็ล้วนแต่จะต้องอยู่กันอย่างทุกข์ยากลำบาก โดยเฉพาะคนยากคนจน เพราะฉะนั้นหากนำเอาทองคำจำนวนนี้ออกมาแจกจ่ายผู้ที่เดือดร้อนมันก็จะได้ประโยชน์กว่า คิดได้อย่างนี้ท่านเศรษฐีก็ตามสุนัขจิ้งจอกไปเอาทองคำที่ถ้ำของมัน แต่โดยที่ไม่คาดคิดผู้ชายคนที่ท่านเศรษฐีช่วยเขาจากการจมน้ำตาย แอบได้ยินเรื่องทองคำนี้ก็สะกดรอยตามมาดักอยู่ที่หน้าถ้ำ เมื่อเห็นท่านเศรษฐียกไหทองคำออกมา เขาก็บอกว่า ท่านเศรษฐี ท่านต้องแบ่งทองคำในไหให้ข้าด้วยนะ ท่านเศรษฐีก็คิดว่าจะช่วยเหลือเขาก็หยิบทองคำให้เขากำมือหนึ่ง แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าข้าต้องได้มากกว่านี้นะ ไม่งั้นข้าจะไปแจ้งความต่อทางการว่าท่านขโมยทองคนอื่น ท่านเศรษฐีก็พยายามอธิบายว่าทองคำเหล่านี้จะต้องเอาไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือให้ทั่วถึง แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งสิ้น สุดท้ายเขาก็ไปชักชวนเพื่อนฝูงที่เป็นพวกอันธพาล พากันไปให้การเท็จเพื่อแจ้งจับท่านเศรษฐีเวรกรรม ท่านเศรษฐีใจบุญต้องถูกทางการจับกุมตัว ในข้อหาขโมยทองแล้วก็ถูกตัดสินจำคุก ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อทราบว่าผู้มีพระคุณของตัวได้รับความเดือดร้อน ก็รีบไปปรึกษางูที่รอดชีวิตมาด้วยกัน งูก็ครุ่นคิดอยู่สักพัก เดี๋ยวข้ามีวิธีจะช่วยเศรษฐีแล้วล่ะ ว่าแล้วงูก็เลื้อยเข้าไปในดงหญ้าที่รกร้าง แล้วก็กลับออกมาพร้อมกับมีต้นสมุนไพรคาบอยู่ในปาก จากนั้นมันก็เลื้อยเข้าไปในคุกก็พบท่านเศรษฐีกำลังนั่งอยู่ที่ห้องขังเนี่ยด้วยสีหน้าซีดเซียวหมดอาลัยตายอยาก งูผู้มีความกตัญญูเขาเข้าไปกระซิบบอกว่า ท่านเศรษฐี ท่านอย่าได้เป็นทุกข์ไปเลย ข้ามาช่วยท่านแล้ว ท่านเศรษฐีฟังให้ดีนะ เดี๋ยวข้าจะเอาสมุนไพรเนี่ยมอบให้แก่ท่านท่านต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะมันจะช่วยท่านได้ ว่าแล้วงูก็รีบเลื้อยออกไปโดยไม่เปิดโอกาสให้เศรษฐีได้ซักถามอะไร กลางดึกคืนนั้นงูก็เลื้อยเข้าไปกัดเจ้าชายในห้องบรรทม เป็นเหตุให้ทั่วพระราชวังต้องวุ่นวายโกลาหลไปหมด หมอหลวงหลายสิบคนก็ใช้ทุกวิธีในการถวายการรักษา แต่เจ้าชายก็ไม่ฟื้น แม้ว่าจะเกณฑ์หมอทั้งเมืองมารักษาก็ไม่เกิดผล ทั้งนี้ก็เป็นเพราะงูที่กัดนั้นมีพิษที่ไม่เหมือนงูอื่น มีเพียงสมุนไพรจำเพาะเท่านั้นที่จะรักษาได้ กษัตริย์ก็ร้อนรุ่มกลุ้มพระทัยเหลือเกินก็มีพระราชโองการให้ประกาศว่าถ้าหากว่าใครสามารถช่วยชีวิตเจ้าชายได้ พระองค์จะพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์พร้อมทั้งยกอาณาจักรครึ่งหนึ่งให้ เมื่อข่าวนี้แพร่เข้าไปถึงในคุกท่านเศรษฐีก็รีบขออาสาทันที ท่านเศรษฐีก็ใช้สมุนไพรที่งูมอบให้นี่ถวายการรักษาจนเจ้าชายสามารถกลับฟื้นคืนสติแล้วก็หายเป็นปกติดังเดิม กษัตริย์ก็ดีพระทัยมากก็ทรงไต่ถามความเป็นมา ถึงสาเหตุที่ท่านเศรษฐีต้องถูกจองจำในคุก ท่านเศรษฐีก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระองค์ก็ทอดถอนพระทัยก็รับสั่งว่าเออนี่เป็นความผิดของข้าเอง ที่ไม่เอาใจใส่ดูแลราษฎรให้ดีเท่าที่ควร ทำให้เจ้าซึ่งเป็นคนบริสุทธิ์ต้องมารับทุกข์อย่างนี้ เสร็จแล้วองค์กษัตริย์ได้ทรงรับสั่งให้จับตัวไอ้ผู้ชายเนรคุณคนนั้นรวมทั้งพรรคพวกทั้งหมดไปประหารชีวิตเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนในแผ่นดิน จากนั้นก็ทรงแต่งตั้งท่านเศรษฐีใจบุญขึ้นเป็นผู้ร่วมปกครองแผ่นดินก็เคียงคู่กับพระองค์สืบมาครับนิทานครับจบแล้วครับ